สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่ประสงค์นะคะตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นเตอร์จังหวัดกระบี่นะคะ
ครับผม
วันนี้อยากจะให้พี่ประสงค์เล่านิดนึงค่ะว่าพี่ประสงค์มีปัญหาสุขภาพเป็นอย่างไร แล้วก็มารู้จักโอเมก้าสามเนี่ยกับใครทานไปแล้วกี่ขวดแล้วมีอาการหรือมีผลลัพธ์อย่างไรบ้างอะค่ะ เชิญค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมประสงค์วันหมาดครับ จากการแนะนำของอาจารย์ปรีชาครับ ผมมีอาการสุขภาพ เข่าเสื่อมครับ เข่าเสื่อม ไปหาหมอหลายที่หลายแห่งไม่หาย เขาบอกว่าให้ผ่าตัดนะครับ ต้องผ่าตัดไปหาหมอที่สุราษฎร์ก็ว่าหมอดีที่อำเภอไชยาหน้าอำเภอ หมอบอกว่าต้องผ่าครับ
ค่ะ
รักษาไม่หายฉีดไม่ได้
แล้วพี่ได้ผ่าไหมคะ
ไม่ผ่าครับ
โอเค
จากนั้นผมก็กลับมาบ้านก็หาสมุนไพรมาประคบมากินตามที่เขาว่า แต่ก็ไม่หายสักทีครับ สามปีครับเป็นอยู่นะครับ สามปีเป็นอยู่ พอดีวันหนึ่งมาเจออาจารย์ปรีชามาแนะนำครับ ว่าน้องประสงค์กินตัวนี้ครับหายครับ
ตัวนี้นะคะ
ครับ อาจารย์กินแล้วดีขึ้น
ค่ะ
ผมก็ไม่ลังเลเอาจะเอามาเลยครับ เอามาเลย ผมก็กินตัวนี้ครับ ขวดแรก อาการไม่ดีเลย ไม่มีอาการ มันยังเจ็บอยู่
ไม่
เจ็บมาก
เจ็บมากกว่าเดิม
คนที่บ้าน คนที่บ้านบอกว่าโดนหลอกอีกแล้วแหละ
อ๋อโอเค
โดนหลอกอีกแล้ว ผมว่า เออช่างมันสามร้อยกว่าบาทกินต่อไป หลังจากนั้นผมถามโทรมาถามน้อง
วรานิช
วรนิตว่ากินแบบไหนที่เขากินแล้วดี
ค่ะ
ผมฟังที่ประชุมก็กินแล้วดี กินแล้วดี มันดีแบบไหน ผมกินแล้วไม่ดีเลย
อ่า
มันเจ็บ
อ่า
น้องบอกว่าหยดใต้ลิ้นนะ หยดใต้ลิ้น เดี๋ยวน้องส่งวิธีกินไปให้ หลังจากนั้นผมกินได้เจ็ดวัน
เจ็ดวัน
เจ็ดวัน อาการเริ่มมีกระทุ้งมาครับ ถ่ายคืนเดียวเจ็ดครั้ง
โอ
คืนเดียว้เจ็ดครั้งออกแต่น้ำล้วนๆ ออกออกออกเจ็บตลอด ผมเฝ้าเวรอยู่ต้องอยู่หน้าห้องน้ำตลอด เจ็ดครั้ง
แต่อาการถ่ายนี้ไม่เพลียใช่ไหมคะพี่โอเค
ไม่เพลีย พอเจ็บปั๊บต้องไปเลย เจ็บปั๊บต้องไปเลยนะ เสร็จแล้วก็ครั้งที่เจ็ดครั้งที่แปด เป็นอาเจียนออกมา ออกมาขมมาก ออกเป็นน้ำแล้วขม
โอ้
ผมต้องทำไงดีก็ถามอาจารย์ อาจารย์ว่ามันกระทุ้งมันกระทุ้ง เอากินต่อไป ผมกินต่อไปขวดที่สอง อาการเริ่มดีขึ้น อาการเริ่มไม่ปวดขึ้น นอนหลับตื่นมาทีหนึ่ง หลับกลางวันนะ พอตื่นมา เอ้า หายไปไหนแล้ว มันไม่หาย มันไม่เจ็บแล้ว ไม่ปวดแล้วนะ
ว้าว
โอ้ดีว่ะ
หายไปแล้ว
ตั้งแต่นั้นมาก็เก็บกินตลอดเลยครับ นี่กินตลอด กิน นะ ตอนนี้หายแล้ว ไม่ต้องผ่าแล้ว ผมก็ดีใจนะ
ตอนนั้นตามหามันอยู่ใช่ไหมคะว่าอาการเหล่านั้นหายไปไหน
หายแล้ว ครับ ใช่ พอตื่นมา มัน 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 มันไม่เจ็บแล้ว ไม่ปวดแล้ว นี่หายแล้ว โอ้ ดีใจอย่างไรว่าหายก็
<laughs> โอเค
ครับ ดีใจมากเลยครับ เพราะเนี่ย อินคาออยเนี่ย สุดยอดเลยครับ
ตอนนี้กินไปกี่ขวดแล้วคะ
ตัวนี้ขวดที่สามครับ ขวดที่สาม
ขวดที่สามมีความประทับใจและมีความรู้สึกกับผลิตภัณฑ์นี้
ครับ
แล้วอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ ให้รู้จักผลิตภัณฑ์โอเมก้าสามขวดน้อยๆนี้อยากให้พี่เชิญชวนค่ะ
ครับผม ครับ อันนี้เป็นโอกาส โอกาสดีนะครับ ที่จะได้มาเจออินคาออยนะครับ ขอให้ทุกคนเมื่อรับทราบรับรู้แล้ว